มาครับ มาดูกัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ระหว่างการชำน้ำกับปลูกลงดินของอะโวคาโดนะครับ การที่ปลูกในน้ำคืออันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ราก เริ่มแทงลงมาในน้ำแล้วนะครับ เริ่มมีรากแทงลงมาในน้ำ สองต้นนี้ ปลูกพร้อมกันนะครับ คือเราเอาเมล็ดฝังลงไปในดินเลย สังเกตได้ว่า โตดีกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ระหว่างระหว่างน้ำ กับลงดิน ลงดินผมลองไว้หลายต้นนะครับ น้ำผมทำแค่ เมล็ดเดียวนะครับ รากออกนะครับ แต่ ลำต้นไม่ออกลำต้นไม่เกิด ยังไม่เกิด อันนี้ลงดินไว้ ต้นโตแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ จะช้าจะไวก็อยู่ที่หลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเมล็ดด้วยนะครับ การงอก การอะไรอย่างนี้ จะทำให้ โตช้าโต เร็วไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมสังเกตว่าลงดินนี่นะครับ ลองดูนะครับ ลงดินยังไงก็แตก ลงดินยังไงก็เป็นต้นไวกว่าชำน้ำนะครับ อันนี้ผมทำยอดมันหักนะครับ มาใหม่ๆผมลอง คุยๆดูว่างอกหรือยังพอดีไปดูชนยอดมันหัก อันนี้มันแตกยอดใหม่นะครับนี่ สังเกตได้ว่า โผล่ออกมาหลายยอดเลยทีเดียว ส่วนอันนี้ ยังไม่งอกนะครับ ลงที่หลังชุดแรก แต่ก็น่าจะมีรากแล้วนะครับ ผมจะให้ดูชำน้ำอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ รากเพิ่งแทงนะครับ แต่ลำต้นยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่มีต้นขึ้นมานะครับ ส่วนปลูกลงดินเลยนะครับ ปลูกลงดินของเรา ต้นนี้ ผมว่าสวยงามมากนะครับ ใบสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกที่สวนนะครับ จะเห็นได้ว่าใบกำลังสวยงามเลย ผิดกับการชำน้ำมากเลยนะครับ ชำน้ำนี่ไม่รู้จะ ต้นจะโผล่เมื่อไหร่ ยอดใหม่เลยนะครับ สวยๆเลย เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจหน่อยนะครับ ลำต้นดูแข็งแรงนะครับต้นนี้ เอาละครับเพื่อนๆนะครับ พอจะได้บทสรุปกันแล้วนะครับว่า ระหว่างปลูกลงดินไปเลย กับการที่เราเอาไปชำในน้ำ อันไหน จะ ดีกว่ากันนะครับ ส่วนตัวได้ทดลองแล้วนะครับ ว่าอันไหนจะงอกดีกว่ากันนะครับ ข้อดีในการชำดินเลยก็คือ รากลงดินเลยนะครับ รากเกาะดินเลย แต่ส่วนชำน้ำนี่ รากแทงก็จริงนะครับ แต่เราก็ต้องไปเอาลงดินอีกทีหนึ่ง กว่ารากจะจับดิน กว่ารากจะเดินก็ใช้เวลานะครับ แต่เราเอาลงดินเลยนี่ เจริญเติบโตได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลา นะครับ ฝากสวนเล็กๆไว้อีกหนึ่งสวนนะครับ